เมนูคั่วแหนมครับผมคั่วไอ้ไม่ใช่แหนมอะไรนะเขาเรียก ไส้กรอกครับผมไส้กรอกอีสานนะครับผม คั่วสุกนะครับผม พี่น้องไส้กรอกอีสาน เมนูไส้กรอกครับอืม เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันครับผมนี่ครับผมเดี๋ยวจานสุก ข้าว นี่ก็คั่วหม่ำครับ แล้วเราก็จะมีกับข้าวของเรามีนะครับวันนี้จะตำส้มตำนะครับทอดหมูเนาะแล้วก็ นี่ครับมีกุ้งมีกุ้งหน่อยเนาะสดแล้วก็สไบนางนะครับผมเดี๋ยวมาติดตามนะครับอ่ะโอเคครับผม ผมเดี๋ยวจานสุก กำลังให้ผู้ช่วย เชฟของจานสุกเนาะ ช่วยกันปอกสตอกันนะครับผมแกะสตอเนาะกินกับส้มตำนะครับผมวันนี้ มีแล้วก็ ทอดหมูนะครับผม หมูของเรานะครับเอออุ้ย โอ้โห กระเด็นครับพี่น้อง อืมเดี๋ยวโอ้ เนื้อไอ้สามชั้นทอดน่าทานมากเลยครับทุกท่านนี่พี่น้องเดี๋ยวรอกินด้วยกันนะครับผม โอ้ยส้มตำเด็ดๆเลยพี่น้องเนี่ย
โอ
อื
้
ม มาจัดกันเลยครับผมมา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 ครับผม โอ้ย
อืม
เด็ดๆเลยครับผมมามามาพี่น้องอุ้ย
มา
เด็ดๆเลย ส้มตำครกแตก ชื่อชื่อชื่ออะไรนะชื่อ ชื่อเมนูว่าส้มตำครกแตกเลยพี่น้องเด้อ สุดนี่เด็ดแน่นอน
ตำสบายนางมันได้เนี่ย รวมกัน
ตำครกแตกชุดนี้พี่น้อง
มามาจวดจวด
มีหม่ำสามชั้นแล้วก็ส้มตำครกแตก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโซ่เนาะเดี๋ยวเรามากินข้าวเมนูกับข้าวมื้อเย็นด้วยกันเลยครับผมทุกท่าน
แม่นจ้ะ
มีส้มตำเนาะกับสามชั้นแล้วก็
แม่นจ้ะ
หม่ำไปลงมือเลยครับผม
มัมจ้ะพี่น้อง ของตอนของฝากเนาะ
อืม ของก่อนของฝากขอบคุณลุงไพรัตน์เนาะที่มาฝากนะครับผม
จัดไปเลยจ้ะพี่น้อง
อืม ไปเดี๋ยวเมนูมื้อเย็น หลังจาก
ตำสารพัดได้เนี่ย ใส่สบายน้ำนะ สบายนางจ้ะพี่น้อง
หลังจากเลิกงานมาเหนื่อยๆเนาะ เราก็จัด เมนูตำเลยพี่น้อง ตำสบายนางมีกุ้งด้วยสตอด้วย อืม
อืม
สามชั้น อืม
อืม
เต็มถาดนะ
แม่นเลย มาเลยจ้ะพี่น้องมากินข้าวแลงของงานนำกันจ้ะพี่น้อง มื้ออื่นก็เป็นวันหยุดเนาะ พักผ่อน
เป็นวันหยุดแต่อาจารย์สุขทำงานครับผมตรงนี้อืม เมื่อไรหยุดคือเอา เราค่อยได้มีเวลาหยุดดอกเนาะ
อืม
มามามา เอาเลยก็มากินน้ำกันครับผมแซ่บ แซ่บๆเด็ดๆ อืม
แซ่บอีหลี
อืม มีทั้งชะอมมีทั้งสตอ เข้ากันคือเอา
มีกุ้งสด
อืม
กุ้งสดกุ้งลวก พี่น้อง ป้องไป แซ่บ
อืม อืมคั่วมัม
มัมก็แซ่บนะ
แซ่บกำลังดีเลย
ของตอนของฝาก มันซื้ออะไรขอนแก่นปะ อืม
มาจาก ขอนแก่น
เนาะ
ครับ
สบายนั่งจ้ะพี่น้อง อืม บ่เน้นข้าวเด้อมื้อนี้พี่น้อง กินเส้น กินขนมจีน
อืม
แซ่บ อืม นัว
นวดลึกบ่
<laughs> สดคำยังไง
จัดไป
อืม อืม กินเมี่ยงไปเลยแหละ อืม
มันนี้มาดึกนะครับผม สองทุ่มกว่า อืม
ค่ะเขาจะเปิดน้ำก็ได้ อืม
อืม
กุ้งสดจ้ะพี่น้องตำร่วมกัน อืม
อืม ไม่ตรง จังไปเสร็จป่ะ อืม เจอกุ้งสดละ อืม
ใส่สดกับลวกจ้ะพี่น้อง
อืม อืม อืมโอ้ คำใหญ่ๆเลยครับผม อุ้ย คำใหญ่ๆเลย
คำนี้ไง ตาสุดสวง
อืม อืม
อืม
เจริญอาหารดี ใครที่กำลังรับชมอยู่ก็มากินข้าวน้ำกัน
แม่นจ้ะ
เมนูมื้อเย็น นะครับผม
จุดจวดพี่น้อง เพชรตายบ่เอาเรื่อง
อืม
อืม
กินโหดมาก
เข้าท่า เข้ากันดี
อืม
อืม ชิมเนี่ย จ้ะ อืม สดและ อืม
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 อืม สดและสดป่ะ มามามา กินข้าวแล้วได้ป่ะเนี่ย
ได้เรื่องนี้เตี่ย
เนาะ
อืม
แบบนึงสำคัญหรอกเลย
<laughs> อืม
อืม
เอาละมันจังคัก
กุ้งสดพี่น้อง ยั่วๆเลยครับผมอืม อ๋อ อืม
อื
นุ่งกัด
สวง ขอจัดกุ้งสด พี่น้องกุ้งสดพี่น้อง
อืม
ว้า อืม
อืมสามชั้น สามชั้นเน้นๆ อืม
อืม เผ็ด
สุดยอดเลย กุ้ง
อืม สมมาว่าความ
แซ่บลองแซ่บ
จะได้ลาพี่ลาน้องเนาะ ส่วนกินข้าวแลงข้าวง่าย เสียทรัพย์เลยจ้ะพี่น้อง <laughs>
มันเหนียว สามชั้นเหนียวจังมา
แม่น
แต่ก็แซ่บ โดยรวมแล้ว เมนูกับข้าววันนี้โอเคแซ่บครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ก็จะขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ